อ่า มันทำอะไรขึ้นมาอีก ครับ มันทำอะไรให้เราเห็นใน เอ็ม หนึ่ง ครับ เราเห็นแล้วมันพักตัวเราก็จะดัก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  แล้วมันก็ขึ้นมาทำอะไรครับ เบรกอีกรอบหนึ่ง ขึ้นมาเบรกอีกรอบหนึ่งแต่แต่ก่อนหน้านี้สี่ห้า high ไม่มีเบรกเลย สี่ห้า high เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ตัวมันเอง ไม่มีขึ้นมาเบรกหรืออะไรทั้งนั้นไม่มีการทำลายโครงสร้างทั้งนั้นแต่อยู่ดีๆใน เอ็ม หนึ่ง ก็มีการทำลายโครงสร้างอีกรอบหนึ่ง แล้วก็พักตัว แล้วก็เด้ง นี่คือพฤติกรรมนี่คือพฤติกรรมถ้ากับชุดนี้เป็นแค่ชุดพักตัวใน เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เท่านั้นเองนะครับหลังจากนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเห็น ภาพเนี้ยเกิดขึ้นเวลามันพักตัวพักตัวพักตัวเราทำอะไรได้นะปัจจุบันนี้นี่ไงครับ ป๊าดขึ้นไปแบบนี้ ย่อมากดไม้เขียวขึ้นไปครับย่อมากดไม้เขียวขึ้นไปครับย่อมากดไม้เขียวขึ้นไปครับ ไม่ใช่ตอนนี้กดเลยนะก็ได้นะครับกดก็ได้นะไม่ได้ว่าอะไรอยากกดก็กดไปรอเอาข้างบนหนุนไปสู้ข้างบนหนุนจะแดงถ้าจะแดงแดงแบบไหนอ่ะรอขึ้นมา ตักตึกตักตึกตักตึกโป๊ะ รอไหมรอก่อน แล้วค่อยกด จะเข้าตรงนี้จังหวะนี้เลยได้ไหม เข้านี้ได้ไหมครับ เข้าตรงนี้เลยได้ไหม จังหวะที่หนึ่งได้ไหมครับ ได้ไหมครับพี่ๆห้อง วี ไอ พี ช่วยตอบหน่อยแล้ว เข้าจังหวะนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
ได้ ไม่มีปัญหา แต่ต้องบอกก่อนว่าพฤติกรรมของเขายังไม่มีทำมีมีการเขาเรียกว่าการเสียโครงสร้างใดๆไม่ได้มีทำการทำเสียโครงสร้างใดๆมันอาจจะ ไม่ได้เป็นแบบนี้มันอาจจะยกแบบนี้แล้วก็ยกแบบนี้ แล้วก็ยกแบบนี้ แล้วก็ไปปูน <laughs> ก็แพ้โดนจุดยอม อ่ะ แต่ถ้ามันไม่เป็นมันเป็นแบบนี้ล่ะ มันหล่นลงมาก่อนตรงแบบนี้ โป๊ะ โป๊ะมันหล่นลงมาก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาใหม่ มันหล่นลงมาก่อนโป้ง เด้งขึ้นไป เข้าตรงนี้อีกรอบได้ไหมครับ ได้ไหมครับ
สวยครับสวยครับ
สวยครับสวยครับ
เข้าจังหวะ
เข้าจังหวะสอง
หรือ จะงัดตรงนี้ถ้าในกรณีมีอะไรช้อนอยู่ข้างล่าง ถ้ามี อะไรช้อนอยู่ข้างล่าง มีซ่อมได้ไหมอ่ะแล้วแต่ <laughs> โอเคประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็ก็เราค่อยกดลงมาก็ได้นะครับเราค่อยกดลงมาก็ได้อันนี้คือพฤติกรรมที่อยากจะแบ่งปันนะครับเช้าๆแบบนี้ก็คุยแต่เรื่องนี้แหละเมื่อวานก็คุยเรื่องนี้วันนี้ก็คุยเรื่องนี้เพราะมันคือสิ่งหนึ่งที่ถ้าพี่บางคนบอกว่าเป็นคนที่ชอบเทรดใน time frame เล็ก เอ็ม ห้า เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สิบห้า แล้วก็รู้สึกว่ามีเวลาอยู่กับหน้าจอช่วงนี้เพิ่งเข้ามาในตลาดยังเห่ออยู่ยังแบบรู้สึกว่าอยากจะอยู่กับมันทั้งวันเลย รอพฤติกรรมแบบนี้แต่อย่าลืมโครงสร้างใหญ่ที่มันทิ้งไว้ ยังไงยังไงปัจจุบันนี้ณชุดปัจจุบันนี้ ยังเป็น เทรนของขาในชุดเนี่ยล่าสุดเนี่ยเล็กๆเนี่ยเนี่ย เทรนของขาได้ครับ หน้าไหนได้เปรียบอ่ะต้องใช้คำนี้ดีกว่าหน้าไหนได้เปรียบอยู่ หน้าไหนเด้งได้เปรียบอยู่ เนี่ยชุดเนี้ยแค่เนี้ยที่เราเห็นแบบเนี้ย อ่า คุณก็จะเห็นเลยว่าหน้าที่ได้เปรียบคือหน้า sell ฉะนั้นถ้าหน้า sell แปลว่า ขึ้นมาถึงจุดไหนก็หาพยายามหากด sell เราอาจจะสักครู่เนี้ยมันคือจังหวะที่ ขึ้นพักขึ้นพักขึ้นเราจะหาขึ้น ขึ้นเสร็จปุ๊บเราหาจังหวะขึ้นรถขาขึ้นได้ เราหาจังหวะ พักหาขึ้นรถขาพัก ได้แล้วเมื่อเจอเกิดขาขึ้นอีกรอบนึง เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยต้องจะขึ้นอีกแล้ว อ่า ฉะนั้นณเวลานี้ณเวลานี้ มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดการแพ้ชนะใน time frame ที่เล็กแล้ว แต่ยังไม่ได้มีเกิดการแพ้ชนะใน time frame ที่ใหญ่นะจ๊ะ อ่าดูอย่างนี้นะครับ นี่คือ เอช หนึ่ง นะ ใน time ในในชุดชุดนี้เนี่ยมันเกิดแพ้ชนะใน time frame เอ็ม สิบห้า ห้า สิบห้า ชัดเจนแต่ถ้าเรานับสวิง ของ เอช หนึ่ง จริงๆ High เขาอยู่นี่จ้ะ High ไม่ได้อยู่นี่นะเพราะ Low อยู่นี่ฉะนั้นตรงนี้ตรงนี้ฉะนั้นถ้าเขาต้องการชนะ เอช หนึ่ง เขาต้องการชนะ เอช หนึ่ง เขาจำเป็นจะต้อง ไปที่ตัวเลขเท่าไหร่ครับถ้าเขาต้องการชนะ เอช หนึ่ง เราจะไปที่ตัวเลข ตัวเลข ติ๊กตอกติ๊กตอกสองตัวท้าย เลขที่ออกคือ เขาต้องขึ้นไปเบรกไหนครับ เลขที่ออกคือ เงียบ <laughs> ไม่ช่วยกันมาหากินแยกย้ายแล้วนะ <laughs> อ่าขอบคุณครับพี่แซมมาเห็นไหม คนชื่อแซมหน้าตาดีเสมอ <laughs> นะครับโอเคขอบคุณครับอ่าให้ให้เป็นเป็น two way ครับเราใช่ครับพี่ยังเปิดไมค์ยังเปิดได้เลยสนุกด้วยกันครับให้มันขึ้นไปเบรกถึงหกสี่ตรงนี้ ให้ขึ้นไปเบรกหกสี่แล้วเราค่อยมองว่าเขาจะยก low ยก high คำถามคือทำไมปัจจุบันนี้ครับเขายังอยู่ในกรอบกรอบนี้ยังมีโอกาสขึ้นไปเบรกได้อีกรอบไหมยังมีโอกาสครับชุดนี้อาจจะเป็นเป็น sideway ได้อีกทีหนึ่งนี่คือเบรกนะครับชุดนี้เบรกนะลงมานี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นให้ขึ้นไปเบรกรอบอีกรอบหนึ่งแล้วลงไหมหรือขึ้นไป all time high ผมไม่รู้แต่ตรงเนี้ยผมมองเป็น sideway อยู่ผมมองชุดนี้ยังเป็น sideway ในกรอบใหญ่ๆอยู่ฉะนั้นเห็นไหมครับมันมีชุดเล็กชุดใหญ่มองภาพเล็กภาพใหญ่ฉะนั้นถ้าใครอยากจะขึ้นรถขา buy สวยๆรอลุ้นให้มันเบรกหกสี่ให้เรียบร้อยก่อน แล้วรอมันย่อมาแล้วขึ้นรถกัน รอย่อมาแล้วขึ้นรถขา buy ถ้ามันไปแบบนั้นจริงๆมึงเจอมึงเจอ เจอตรงนี้เลยเจอตรงนี้นะครับ สองหก เห็นไหมเวลาเทรดตามโครงสร้างมันรู้ปลายทางที่มันจะเกิดขึ้นเวลาเทรดตามโครงสร้างมันจะกล้าที่จะถือเพราะเรามีความรู้มันจะขึ้นไปที่สองหกฉะนั้นชุดนี้ถ้าพฤติกรรมแบบนี้มันพุ่งพรวดขึ้นมามันเนี่ยโดน เอส แอล ไม่ต้องเก่งไม่ต้องกลัวอ่ะโดน เอส แอล ใช่ไหมได้ได้เดี๋ยวมึงเจออ่ะโดนดึกดักดึกดักดึกดักจิ้มขึ้นไป เอส แอล ทะลุขึ้นไปอ่ะกดหัวลงมาได้หนึ่งดอกละ แน่กดหัวลงมาแน่แล้วก็ buy ขึ้นไปได้อีกหนึ่งดอกอันนี้ ได้แน่และ buy นี้ อาร์ อาร์ ต้องคุ้มๆหน่อย ไม่ได้สร้างภาพนะครับแต่มันมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆ ก็คือ break high หลุด low break high ย่อ buy ตามแผน แล้วไปเจอกันข้างบน แต่มันไม่ได้เรียบง่ายที่มันจะขึ้นพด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 อย่างนี้นะครับ อาจจะ ซี พี ไอ ไม่ใช่ดิอาจจะ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในวันคืนวันพุธ นะครับวันเข้าวันพฤหัสสะบัดโป้งขึ้นไปลงมาย่อมาไปปุ๊ดขึ้นไป <laughs> ใครจะไปรู้ ไม่ต้องขึ้นรถกันเลยทีเดียวทีนี้นะครับใครจะไปรู้ฉะนั้นเราก็มองภาพแบบภาพนี้ก่อนนะครับในกรณีที่มันขึ้นเบรกแต่ในกรณีที่ขึ้นมาเราไม่เบรก แปลว่าอะไรครับไปข้างล่างครับ ก็ยังคงจะเดินทางไปข้างล่าง ตรงนี้ ก็ยังจะเดินทางไปข้างล่าง โอเคไหมถ้าไม่เบรก แล้วรู้ยังไงว่ามันจะเบรกหรือไม่เบรก ไอ้เส้นเหลืองที่ผมตีเมื่อสักครู่นี้แหละครับ ถ้ามันออกจาก speed line เมื่อไหร่เตรียมตัวครับแต่ถ้ามันไม่ออกเนี่ยแล้วมันเด้งกลับขึ้นไป เนี่ยมันไต่ราคาขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีการ break high ละอ่ะทะลุขึ้นไปแบบนี้อ่ะทะลุขึ้นไปอาจจะอาจจะเบรกไปต่อแต่ถ้ามันไม่เบรกมันโดนโซนหรือแถวๆนี้แล้วมันวุดลงมา เริ่มออกจาก speed line อ่ะเราก็เตรียมตัวครับเตรียมตัวหาไม้แดงลงมา หาไม้แดงลงมาไหลลงมาใช้ speed line เป็นตัวคุมจังหวะ โอ้ยแพงแสนแพงนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับแผนสำหรับวันนี้นี่คือ ยังไม่ได้บอกแผนอะไรนะแต่ผมว่าฟังแล้วพอเข้าใจได้